ดีต่อใจบลิงมากจริงๆค่ะ เมื่อมีคนมา react หลังไปดู Crazy Horse เมื่อคืนจบมานะคะ โดยบอกว่าพบคนในตระกูลอาโนค่ะ มาดูการแสดงโชว์ของน้องลิซ่าอีกด้วย งานนี้เรียกว่ารักมากนะคะ แอบมาดูว่าที่ลูกสะใภ้กันทั้งบ้านด้วยหรือเปล่าจะได้ไหม แล้วก็คนที่เห็นค่ะก็มีการบรรยายค่ะว่าคุณเฟเดริกอาโนเนี่ยในช่วงตอนท้ายนะดูเขาภูมิใจแล้วก็มีความสุขกับน้องลิซ่าของเรามากจริงๆ เพราะว่าเขาค่ะทั้งยิ้มและก็หัวเราะนะคะ เห็นได้ชัดค่ะว่าภูมิใจในตัวของน้องลิซ่านะ แล้วก็คนที่เห็นค่ะยังบอกอีกด้วยนะคะว่าบอสเฟเดริกค่ะเขาดูมีเสน่ห์น่ารักแล้วก็หล่อมาก เสียดายค่ะที่ถ่ายรูปออกมาไม่ได้นะ คือที่นั่นเขาก็ไม่ให้ใช้กล้องแล้วก็ไม่ให้ใช้มือถือนะคะคุณผู้ชม แต่ก็มีแอบอธิบายค่ะ บอกว่าบอสเฟเดริกเนี่ยมีการใส่แจ็คเก็ตสีดำปักเลื่อมวิบวับมากๆกันเลยทีเดียวนะคะแหมแบบนี้ก็เด่นเลยสิคะถ้าน้องลิซ่ากำลังเต้นๆอยู่เนาะหันมาก็คงจะเห็นแบบชัดเจนค่ะ ส่วนทางด้านพี่ซูแล้วก็โรเซ่ค่ะก็มีไปดูโชว์ในครั้งนี้อีกด้วย คนที่เห็นก็เล่าว่าพี่จีซูค่ะเหมือนกับว่ากลุ่มๆเมานิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเห็นมีการชูแก้วแชมเปญขึ้น ตอนที่พนักงานค่ะถามว่ามีใครเนี่ยจะเอาแชมเปญเพิ่มอีกไหม ในขณะที่ชมโชว์เนี่ยพี่จีซูก็แบบว่ามีอาการเขินอายมีปิดตาดูด้วยเหมือนกันนะคะ รวมถึงโรเซ่ก็เช่นเดียวกันค่ะ มีอายเป็นบางช่วงค่ะ พี่ซูเนี่ยจะชอบตีโรเซ่นะตอนที่เห็นน้องลิซ่าเต้นนะคะ แล้วก็มีการหัวเราะคิกคักค่ะ ด้วยความเขินนะตอนที่เห็นแบบผู้หญิงคนอื่นค่ะ เปลือยในโชว์ครั้งนี้ด้วย แต่ว่าน้องลิซ่าเธอไม่ได้เปลือยนะคะ แฟน react ออกมาค่ะ บอกว่าน้องลิซ่าเริ่มจากการแสดงโชว์ด้วยการเอาหัวของเธอค่ะโผล่ออกมาจากม่านนะ แล้วก็ยิ้มหวาน แถมยังมีการขยิบตาค่ะ ให้กับผู้ชมได้ตื่นเต้นกันมากๆอีกด้วยเนาะจากนั้นค่ะเธอก็มีการทำ intro เล็กๆนะคะ น่ารักน่ารักกับสาวๆ Crazy Girl ค่ะ โดยการเดินผ่านเวทีไปอย่างรวดเร็ว น้องลิซ่าค่ะมีการ lip sync เพลงภาษาฝรั่งเศสนะคะ และเธอก็มีการสวมวิกค่ะ เป็นผมบ๊อบสั้นนะคะ สีน้ำเงินอมเขียวค่ะ น้องลิซ่าก็คือสวมแจ็คเก็ตผ้าทวิตนะคะ กับกางเกงขาสั้น เป็นการแสดงที่ดูหยอกล้อกันกับคนดูค่ะ แต่เต็มไปด้วยความมั่นใจมีอยู่จุดหนึ่งค่ะที่เธอค่ะลงไปนั่งบนพื้น แล้วก็มีการขยิบตาใส่คนดูอีกด้วยนะคะ เพลงนี้ก็เป็นการแสดงแบบแนวหยอกล้อผสมกับล่าเริงเนาะ แล้วก็ลุคในชุดวันนี้ที่น้องลิซ่าใส่แสดงโชว์ เห็นบอกว่ามีการเอากลับมาใส่อีกครั้งในช่วงหลังของการแสดงเดี่ยวก่อนช่วงสุดท้ายอีกด้วยค่ะ น้องลิซ่าเธอแสดงเดี่ยวถึง สี่ เพลงด้วยกัน แล้วก็มีท่อนสั้นๆนะคะ กับสาวๆ Crazy Girl อีกประมาณ สองในสาม นะคะ ฟังดูเนี่ยน่าสนุกมากๆเลยค่ะ นี่ขนาดแค่ฟังจากคนที่เขาบรรยายเล่ามานะ ยังสนุกตามเขาขนาดนี้เลยนะคะ แบบมันก็ดีต่อใจเนาะที่ได้เห็นน้องลิซ่าค่ะ คนเก่งของ Blink ค่ะ ได้ทำในสิ่งที่เธอรัก แล้วก็มีคนค่ะมาให้กำลังใจสนับสนุนเธออย่างล้นหลามอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะแอดก็เอามาเล่าคร่าวๆแล้วกันนะคะ เห็นมีคนในงานค่ะ เอามาเล่าสู่กันฟังก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า